ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมารีวิวกิจกรรมนะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่หลายๆคนรอคอยนะครับเป็นกิจกรรมนารูโตะนะครับเนาะและรีวิวของฟรีด้วยนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราเนี่ยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่ากิจกรรมตัวใหม่ที่จะเข้ามาเป็นกิจกรรมแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะและกิจกรรมที่จะเข้ามานะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามีแต่กิจกรรมดีๆเท่านั้นเลยนะครับเนาะและที่สำคัญก็คือของฟรีเยอะมากๆด้วยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะและซุดนารุโตะนะครับกิจกรรมนารุโตะใครคิดว่ามันจบไปแล้วนะครับเนาะที่จริงยังไม่ได้จบนะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ จี เอ็ม บอกนะครับเนาะว่าช่วงประมาณต้นเดือนนะครับเนาะเมษาหรือว่าต้นเดือนของปีใหม่นะครับจะมีการอัปเดตของซุดนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นซุดเกี่ยวกับกิจกรรมนารุโตะหรือว่าซุดแสงอุษานะครับทุกคนที่หลายคนรอคอยอยากให้กลับมาหรือว่าอยากให้อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเดี๋ยววันนี้พี่รีวิวให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนั่นเองนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเพราะว่าถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหรือว่าประมาณสามร้อยกว่าเพชรนะครับหรือว่าห้าร้อยกว่าเพชรเลยนะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะประมาณวันเสาร์นะครับทุกคนก็คืออีกไม่กี่วันนะครับทุกคนก็จะได้ในส่วนของผนึกคริสตัลตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าผนึกคริสตัลตัวนี้นะครับเนาะจะมีการอัปเดตเข้ามาแจกนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับจะมีการอัปเดตเข้ามาแจกนะครับเนาะในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้นั่นเองนะครับทุกคนถ้าอยากได้ก็เตรียมตัวหน่อยละกันนะครับวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้นะครับทุกคนจะได้แบบฟรีๆไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองตรงนี้นะครับทุกคนก็จะได้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของผนึกคริสตัลนะครับเนาะที่แบบว่า จี เอ็ม จะทำการแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับดีแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังนั่นแหละนะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะสำหรับกิจกรรมต่อมานะครับที่หลายๆคนถามถึงนะครับว่าพี่กิจกรรมของฟรีที่จะมาถึงนี้มีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยเป็นผนึกคริสตัลที่ทุกคนจะได้ในวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้นะครับเนาะแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะได้นะครับเนาะและต่อมาก็คือยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือสำหรับกิจกรรมที่จะมาถึงนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะมีทางด้านของของใหม่ๆที่อัปเดตเข้ามานะครับก็เกี่ยวกับกิจกรรมทะเลทรายนะครับทุกคนก็คือ นี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับมี skin รถเฟอร์รารี่นะครับเนาะมีลูกนิมิตนะครับทุกคนพี่เรียกลูกนิมิตได้หรือเปล่านะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับชุดตัวใหม่นะครับคล้ายๆ Assassin เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโคตรเท่นะครับเรียกได้ว่ามันเหมือนแบบว่า Assassin มากๆนะครับเนาะก็ เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนถ้าอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวนะครับเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวันเสาร์ที่จะมาถึงนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและ อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะหรือว่าอยากเล่นกิจกรรมดีๆอยากได้กิจกรรมดีๆนะครับทุกคนก็มีแน่นอนนะครับเนาะใครว่า ไม่มีนะครับทุกคนก็คือคลิปนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวใหม่ที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกิจกรรม top up ตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกี่ยวกับ top up ที่แบบว่าหลายๆคนอยากให้กลับมานะครับก็คืออยากให้แบบว่าทุกคนนะครับเนาะอดใจรอนิดนึงนะครับเพราะว่าเจียมเราครับกำลังเอากลับมาแต่ละอย่างแต่ละอันอยู่นะครับเนาะใจเย็นอีกน้อยนึงนะครับเนาะเรียกได้ว่าใจเย็นอีกแป๊บเดียวนะครับก็จะกลับมาแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สิ่งที่จะอัปเดตเข้ามาแน่ๆนะครับเนาะอัปเดตเข้ามาชัวร์ๆนะครับในเกี่ยวกับวันสงกรานต์นี้นะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าของใหม่ที่จะกลับมานะครับเนาะเรียกได้ว่า เป็นกิจกรรมแต่ของใหม่ก็คือเป็นชุดใหม่นั่นเองนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับที่จะกลับมานะครับและมีการแบบว่าจะมีการ collab กันด้วยนะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับสิ่งที่ Free Fire จะไป collab ก็คือ โมกุลนะครับเนาะเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ไม่ได้ตลกนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าตอนนี้มีให้ตอบคำถามนะครับเนาะแล้วก็มีสอบถามนะครับเนาะและเราสามารถเข้าไปตอบคำถามได้แล้วนะครับเนาะก็คือมีให้เลือกด้วยนะครับในส่วนของโมกุลนะครับเนาะเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็มีเบจิต้ามีโมกุลอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับโกคูนะครับแล้วก็โกลินลินอะไรประมาณนี้นะครับให้เลือกนะครับว่าอยากให้เอาชุดไหนอะไรยังไงอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีจอมันบูอะไรเยอะแยะมากมายนะครับมีเท่าแก่น้อยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนแต่ละอันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่า มีครบทุกชุดนั่นแหละนะครับที่แบบว่ามีให้เราได้เลือกนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่กิจกรรมดีๆนะครับของ Dragon Ball Chat นะครับเนาะก็มี Dragon Ball จี ที Dragon Ball อะไรเยอะแยะมากมายมีให้โหวตด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับส่วนชุดนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับสำหรับชุดนะครับเนาะก็คือตัวร้ายทั้งนั้นเลยนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของชุดแสงอุษานะครับเนาะแล้วก็ นี่เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าจะเป็นชุดประมาณนี้นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะที่หลายๆคนอยากได้นะครับเนาะถามว่าจะมาในช่วงไหนนะครับเนาะพี่คิดว่าน่าจะมาก่อนสงกรานต์นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่คิดว่าประมาณนี้เลยนะครับน่าจะมาก่อนสงกรานต์นะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับชุดนารูโตะหรือว่าชุดแสงอุษาที่แบบว่าจะมีการกลับมานะครับหรือว่าอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับอัปเดตเข้ามาเพิ่มนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่เหมือนกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาก็มีประมาณนี้นะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งติดตามแล้วกันนะครับทุกคนนะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจากพี่แล้วกันนะครับเพราะว่าทุกติดตามจะมีการแจกเพชรให้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นวันนี้แล้วกันนะครับทุกคนจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย